สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Watcharaporn Nakham รหัสนิสิต หกสี่สามหกห้าห้าแปดเจ็ด วิศวกรรมอุตสาหการ คำสั่งการวนรอบ loop loop เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการวนรอบ ทำให้เราสามารถเขียนคำสั่งเพียงชุดเดียว แต่สามารถใช้งานได้ซ้ำๆกันหลายครั้ง ตามสภาพเงื่อนไขที่กำหนด ในภาษา C มีคำสั่งการวนรอบให้เลือกใช้ สาม แบบคือ หนึ่ง คำสั่ง while สอง คำสั่ง for สาม คำสั่ง do while while statement รูปแบบ while ชุดคำสั่ง loop body ชุดคำสั่ง loop body อาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆ คำสั่งที่อยู่ในปีกกา หรืออาจเป็นคำสั่งว่าง การควบคุมการวนรอบ เงื่อนไขที่ใช้ในการวนรอบสามารถมีการตรวจสอบได้สองประเภท คือ หนึ่ง การนับจำนวนรอบด้วยตัวแปรควบคุม เราจะสามารถรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า สอง การทำซ้ำหรือวนรอบจนกว่าเหตุการณ์ที่เกิดที่กำหนดบังเกิดขึ้น เราไม่อาจรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า การหยุดการวนรอบถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ขั้นขั้นตอนที่จำเป็นการใช้การให้ค่าเริ่มต้นตัวแปรควบคุม กำหนดเงื่อนไขที่ใช้ตรวจสอบการปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุม ตามนี้เลยนะคะ โน้ต หนึ่ง จากตัวอย่างนี้ตัวแปรใดคือตัวแปรควบคุม สอง จำเป็นที่ต้องรู้ค่า i และค่า n ก่อนที่จะสามารถประเมินเงื่อนไข วงเล็บ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ได้ว่าจริงหรือเท็จ สาม ตัวอย่างเช่น ถ้า user ใส่ค่า n เท่ากับ ศูนย์ สี่ จากตัวอย่างนี้ ตัวแปร sum ควรจะต้องมีการให้ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ทำไม ห้า สามารถจัดรูปแบบโครงสร้างการวนรอบได้หลายวิธีที่ให้ผลลัพธ์เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น ตามตารางนี้เลยนะคะ Event Controlled Loop จะทำชุดคำสั่งจนกระทั่งตัวแปรควบคุมมีค่าเท่ากับค่าเฉพาะที่กำหนดให้ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการหาผลรวมของชุดข้อมูลจำนวนเต็มบวกกำหนดค่าเฉพาะที่กำหนด อาจใช้ค่าลบหนึ่งหรือลบเก้า แต่ไม่ควรใช้ค่าบวกเก้าเก้าเก้า เพราะถึงแม้จะมีค่ามาก แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นข้อมูลจริงที่ต้องการใช้ในการประมวลผลก็ได้ Finding Minimum หนึ่ง การรับค่า value ตัวแรก สอง กำหนดให้ min เท่ากับ value ตัวนี้ สาม ลูปขณะที่ value ไม่เท่ากัน ลบหนึ่ง ถ้า value น้อยกว่า min ให้ min เก็บค่า value ไว้แทนตัวเก่า รับค่า value ตัวต่อไป สี่ แสดง min ให้พิจารณาว่าลูปในโปรแกรมนี้จะเกิดขึ้น อินฟินิต ลูป หรือไม่ เพราะอะไร ขอบคุณค่ะ